สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นปีใหม่นะครับ เข้าสู่ปีใหม่ หวังว่าปีนี้ผมจะทำช่องนี้อย่างราบรื่นไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องงานนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยสนับสนุนผมโดยการแชร์ แล้วก็ sub บอกเพื่อนมา sub เพิ่มแล้วก็ เหมือนกับเข้ามาทิ้งคอมเมนต์มา พูดคุยกันข้างล่างชอบคลิปไหนชอบเทคนิคไหน เพื่อผมจะได้เป็นข้อมูลในการพัฒนาตัวเอง ทำให้ช่องมันดียิ่งขึ้นนะครับ บางทีการมานั่งทำคนเดียวแบบนี้บางทีเราก็ไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาสนับสนุนช่วยคอมเมนต์ช่วยกันแชร์เนี่ยผมก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันถูกทางแล้ว หรือว่าเราไปผิดทางเราจะได้กลับเข้ามาถูกทางได้นะครับ ส่วนเอฟเฟกในวันนี้เป็นเอฟเฟกที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ ชื่อเอฟเฟกว่า Cloner Effect นะครับ ตัว Cloner Effect เนี่ยมันเป็นตัวเอฟเฟกที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ มันคือสคริปต์นะครับ ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร มันให้สคริปต์มา 3 ตัวที่ควรจะต้องใช้งานร่วมกันนะครับ ตัวแรกก็คือตัว Shape Split นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัว Cloner Text Split นะครับ และตัวที่ 3 ก็คือตัว Cloner Effect นะครับ 3 ตัวนี้ทำงานร่วมกันได้ แต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำ2ตัวก่อน ส่วนตัว Cloner Effect เนี่ยผมจะเอาไว้เป็น EP ที่ 2 แล้วกัน ว่ามันจะได้ไม่ยาวเกินไปสำหรับคลิปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบโหเบื่อซะก่อนนะครับ ผมก็เลยแบ่ง part ดีกว่า ซึ่งไอตัว Effect 2 ตัวที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันคือ Shape กับตัว Text เนี่ย มันก็ค่อนข้างน่าสนใจและเอาไปประยุกต์ใช้งานกับอย่างอื่นได้นะครับ การทำงานของมันเนี่ย ถ้าเราเห็นเอฟเฟกต์เวลาที่เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ งานที่เป็นตัวหนังสือที่มันค่อยๆ กระเด้งกระเด้งกระเด้งขึ้นมา หรือเป็นตัวหนังสือที่มันค่อยๆ แต่ละตัวค่อยๆวิ่ง smooth smooth เข้ามา การ บังคับ ตัว layer แต่ละอันเนี่ย มัน ดูซับซ้อนดูยุ่งยาก มันก็ใช้เอฟเฟกต์ของทั้ง 3 ตัวนี้แหละในการทำงาน นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่ 2 ตัวก่อนก็คือตัว Shape Split กับตัว Text Split นะครับ มันดียังไง มันเข้ามาตอบสนองยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในตัวของการทำงานนะครับ มันทำงานค่อนข้างง่าย แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ย จะไปประยุกต์ใช้งานกับในการทำงานของตัวเองแน่นอนนะครับ ครับ เราก็เข้ามาสู่ใน After Effects กันนะครับ ใน After Effects วันนี้ Effect ชื่อว่า Corner Effect นะครับ เราไปที่มันเป็นลักษณะของสคริปต์เราต้องไปที่ Windows นะครับ เพื่อจะไปเปิดการทำงานก่อน ก็เอฟเฟกต์วันนี้จะมีมาให้ 3 ตัว ก็มี Corner Effect มี ClonersShapeSplit แล้วก็ ClonersTextSplit นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ2ตัวก็คือตัว ClonersShapeSplit แล้วก็ตัว ClonersTextSplit นะครับ แล้วก็ในตอนหน้าผมจะเป็น Corner Effect อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ 2 เรื่องนี้กันก่อน เพื่อจะได้ไม่ให้คลิปตัวนี้ของผมเนี่ยมันยาวเกินไป พอเราเปิดออกมาแล้วปุ๊บ เขาก็จะมาอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งเซตไว้ให้มันอยู่ด้านขวามือผมนี้นะครับ วันนี้เราจะมา รู้กันก่อนนะครับ ก็คือตัว ClonersTextSplit แล้วก็ตัว ClonersShapeSplit มาตัวแรกกันก่อนนะครับ เราพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมา เราพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ถ้าเผื่อเราจะแยกตัวหนังสือเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อจะได้ไปทำเอฟเฟกต์ต่อ ความยุ่งยากในแบบเก่าก็คือว่าสมมติถ้าคนยังไม่มีตัว สคริปต์ตัวนี้นะครับ เราก็ จะต้องไป เขาเรียกว่า create shape from text ก่อน นะครับ พอเรา create เสร็จปุ๊บเขาก็จะกระเด้งเป็น shape ขึ้นมานะครับ ก็จะแบ่งตัวหนังสือเราต้องมานั่งไล่ เหมือนทำทีละอันนะครับ เพื่อจะง่ายนะครับ ในการทำเราก็ต้อง dup ขึ้นมา มี6ตัวก็ต้อง dup 6ชิ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้มันจะเป็นขั้นตอนที่ แบบปกตินะครับที่ไม่ได้มีสคริปต์ แต่พอเรามีสคริปต์ตัวนี้เข้ามาช่วย จะทำให้ขั้นตอนนี้ทำงานง่ายมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดตัว anchor point ได้ว่า anchor point เนี่ยจะอยู่ตรง center อยู่ด้านบนด้านซ้ายบนด้านขวานะครับ หรือว่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับในที่นี้ผมอาจจะเอา center ก่อน เราเลือกตัว text ปุ๊บแล้วก็กด split เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะตัดให้ แยกเป็นชิ้นๆให้เราเลย ไม่ต้องมานั่งทำนะครับ ซึ่งเพียงแค่คลิกเดียวเราสามารถตัด แล้วก็ทำตัวหนังสือออกมาแบบง่ายๆนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ClonersShapeSplit กันนะครับ ClonersShapeSplit ก็ในฟังก์ชันแรกผมจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ Anchor Point ก่อน เพราะส่วนนี้เป็นส่วน ค่อนข้างจะ สำคัญในการทำแอนิเมชันในงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมสร้างดาวขึ้นมา 1 อัน นะครับ จะสังเกตว่าตัว Anchor ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ อารมณ์เหมือนว่าจะ center นะครับ แต่ให้ชัวร์เรากดไปที่ตัว center เราแล้วกดเซตนะครับ จริงๆแล้ว center ควรจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ center นับจากแผงของเขาทั้งหมด นะครับ ก็ควรจะอยู่ในส่วนของตำแหน่งนี้ ถ้าเราบอกว่าอยากจะให้ไปอยู่บน ด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะกดเซตปุ๊บ Anchor ก็จะ ไป snap กับในส่วนของจุดต่างๆ มีความสำคัญยังไงครับ อย่างเช่นผมไว้ center ใหม่นะครับ แล้วผมลอง scale นะครับ ก็การสเกลก็คือจะมาจาก center นะครับ แต่ในกรณีถ้าผมบอกว่าให้มันมาจากด้านล่างล่ะ แล้วผมก็สเกลเหมือนกันทำเหมือนเดิมนะครับ เซตก่อนนะครับ แล้วผมก็ทำเหมือนเดิมเห็นไหมครับว่าการใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่จาก center นะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาจากตัว anchor ของแต่ละจุด เพราะฉะนั้นการ set anchor แต่ละจุดก็มีผลเกี่ยวกับงานแอนิเมชัน ในรูปแบบต่างๆของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูเรื่องของตัว anchor point และทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูในกรณีต่อมา ก็คือในส่วนของ Split It นะครับ ตัว Split It ก็คือการเอาไฟล์ AI เข้ามานะครับ ผม ขยายขึ้นมา ถ้าตัว AI เรามีความรู้สึกว่ามันเบลอนะครับอันนี้เป็น trick ก็คือเราก็ไปเปิด ตัวเครื่องหมายนี้เห็นไหมครับ ภาพมันก็จะคมขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็น trick นิดหน่อย คราวนี้ถ้าเราเอาไฟล์ AI เข้ามานะครับ แล้วเราจะ split แยกชิ้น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 แต่ละชิ้น นะครับ ถ้าเราเปิดนี้ เราจะแยกชิ้นของมันของตัว AI ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามานั่งแยกเองมันคงไม่ได้เพราะมันรวมมากรุ๊ปมาในชิ้นเดียว แต่ตัว Split It เขาจะทำการเหมือนแยกชิ้นมาให้นะครับ ถ้าเรากด พอ สคริปต์ทำงานเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ชิ้นงานนะครับ ตาม ที่เราแยกนะครับ ตามที่เราแยกในไหน ถ้าเราเปิดไฟล์ AI ขึ้นมานะครับ มันก็คือจะเป็นการที่เราแยกตาม layer ในนี้นะครับ ก็ทำให้เราทำงานจอยกันระหว่าง AI กับตัว After Effects ง่ายขึ้น นะครับสำหรับคนที่ถนัด การแยก layer ใน AI ไม่ได้ถนัดการแยก layer ใน Photoshop นะครับ แต่จริงๆแล้วใน Photoshop ก็ทำได้นะครับ แต่อันนี้เป็นไฟล์ AI ก็แต่มันจะมีบางส่วนที่มันอาจจะดูแบบแตกต่าง เช่นอยู่ดีกราฟิกตรงนี้มันทึมขึ้นมานะครับ เราก็แค่ไป opacity ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ opacity สัก 20% นะครับ เขาก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกันกับ ตัวใน AI นะครับ ส่วนในที่นี้เงาผมว่าไม่เอาดีกว่าทิ้งไปนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นได้ว่าพอเรา shift เลือกนะครับ ผมอยากจะให้ ตัว ฟังก์ชันนี้นะครับให้มันวิ่งไปตาม center ของเราที่เราเลือกนะครับ คราวนี้ในกรณีถ้าผมเลือกแบบตอนนี้ที่ผม split ไปแล้วเนี่ย เขาไม่ยอม ไปตามฟังก์ชันคือเน้นจะไปตามอันใหญ่นะครับ เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดจากการที่เราเลือกไม่ได้เลือก คำสั่ง เขาเรียกว่า use first นะครับ พอเรา set anchor เขาก็จะไปตาม anchor ตัวใหญ่นะครับ ไปตาม ตัวใหญ่แบบนี้ซึ่งมันค่อนข้างจะทำงานยากนะครับเพราะผมอยากให้มันเป็น anchor ตาม เขาเรียกว่าตาม layer ของชิ้นงานนะครับ ผมก็แนะนำเรา split ใหม่ นะครับ เปิด split ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้เลือก นะครับ use first นะครับ select แล้วก็ split it นะครับ ก็รอขั้นตอนตัวโปรแกรมทำงานไป คราวนี้เราจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับว่าตัว anchor point ของเขา จะ ไปตาม ชิ้นงานนะครับถ้าเราสั่ง center ไปอะไรยังไงก็จะไปตามเนี่ยผม เซตให้เหมือนเดิมก่อนนะครับอันนี้20นะ แล้วก็ เราไม่เอาเงา แล้วเราลอง shift เลือกดูนะครับจะสังเกตว่าตัว anchor เนี่ยก็จะไปอยู่ตามจุด ของตัว Object ชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นทำให้เราเนี่ยทำงานแอนิเมชันได้ ง่ายขึ้นนะครับเพราะถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือน anchor ไปตาม layer ตัวใหญ่อันเดียวเป็นเลือกเป็นตัวเดียวนะครับ ถ้าเผื่อเราสเกล นะครับเห็นไหมครับว่า เขาก็จะ สเกลจาก อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ Corner Effect กันนะครับซึ่งในส่วนนี้จะมาช่วยให้เราทำงานแอนิเมชันให้ดูซับซ้อน มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ส่วนในคลิปนี้มันคือขั้นตอนการเตรียม ฟุตงานนะครับ ก็ 2 ตัวนี้ก็คือ Corner Text Split กับ Corner Shape Split นะครับ ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นการทำงานง่ายๆนะครับ โอเค สำหรับในตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อน เป็นไงบ้างครับเอฟเฟกต์ในวันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้งานในรูปแบบอย่างอื่นนะครับได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมาใช้กับในตัวของ Cloner Effect อย่างเดียวที่ผมจะสอนใน EP หน้านะครับเป็น EP ที่ 2 ก็เป็นไปได้เพื่อนๆก็ลองมาตามดูใน EP ที่2นะครับส่วนใน EP แรกเนี่ยที่ผมสอนแนะนำไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเอาไปประยุกต์ใช้กับในรูปแบบอื่นได้หลากหลายในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซตตัว Anchor Point หรือไม่ว่าจะเป็นตัวการตัด layer เป็นชิ้นๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยติดปัญหาเรื่องการเอา AI เข้ามาแล้วก็จะมาแยก layer เองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะปวดหัวถ้าเรามานั่งแยกเอง ไอตัวเอฟเฟกที่ผมแนะนำไปเนี่ยเห็นไหมมันทำงานง่ายมันแค่กดทีเดียวเองมันก็ปุ๊บแยก layer มาให้แล้วก็เซต Anchor Point ให้มันทำงานง่ายมาก เอาไปประยุกต์ทำงานอย่างอื่นง่ายไปเลยนะครับแต่ในคราวหน้าถ้าจะให้สมบูรณ์แบบก็มาเล่นไอตัว Cloner Effect นะครับ รับรอง มันลิงก์กันแล้วก็ทำงานง่าย สะดวกในการทำงานแอนิเมชัน ในงานที่ดูซับซ้อนดูยุ่งยากอย่าลืมนะครับก็ฝาก Subscribe ผมเหมือนเดิมนะครับ เป็นไปได้ผมก็อยากให้ มีคน sub ผมไปเยอะหน่อยเพราะผมจะได้รู้ว่าอ๋อทำเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับเป็นการแบ่งปันข้อมูล ถ้าเผื่อเพื่อนๆมาดูกันเยอะมันก็เหมือนกับเราก็แชร์ประสบการณ์กันมีเหมือนกลุ่มก้อนของเรานะครับ ในการทำงาน ก็สำหรับในเทปนี้ ก็ผมขอบคุณมากเลยนะครับที่เพื่อนๆ เริ่มเข้ามาติดตามผมนะครับ